เตาจ้า,จาของเพิ่นมาอยู่ดอกสีอ่อนนะเห็นไหมแอบบึงเตาเพิ่ณบอกพี่น้องแน,น่น้งเงินบอกพี่น้องแไงไปดีเนาะนี่คือสีาพาม,มาบึงเตาด้วยเหมืนอนกันใช่สบายเท้าได้ปุ๊บไงวิธีเท้าทานอ,อันนี้ก็คือทางออก เอาไปแล้วเขาเอาฟืนเขาอยู่นี yeah. ่นี่มั้งเนียนแล้วเขาก็เอาไม้ปิดปิดป uh, ิดเขาก็เอาเพลืองอัดมันนี่แล้วเขาก็เพ anyway> ักอู้มันพูดทางเขาอยู่คุณจักมือเขาจากในมาอัดเตาพวกเก็บมืออันอัดอัดเตาแล้วเขาอันเห็ดยังไงอีกต่อยำเงินเขาวนำนำพุ่มบะไรยังไงข้านำพุ่มมันอันนี้เศษทานเพื่อนนอันที่เพื่อนได้เอาออกไปแล้วนี่อันนี้ ผ่านพื้นเอาออกไปแล้วนี่ยและตาอหนึ่งก็ได้ประมาณสี่หายางไดก็ได้ประมาณจักสอบละเมื่อนอาชีพพวกชีพเจ็ดสอบแ้วแต่ว่ามาเนาะใหม่ก็ใหม่ว่าถรามาได้ใหม่ซำซำกระตูห้นนี่แหละพี่น้องเองแต่เพื่อนนั่นเห็นจังไรเพื่อนนั้นไปคลายบ่อเรือว่าจังไรละมื่อนสอบท่าใดยห่นเพื่อนคลาย แปลขั้นอันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นคูดเห็ียนยังคูดอันอันเอาไปอันเป๊ะเต้าหานอือเพิ่นคูดเอาไปอันนั้นเต้าหันบ่เมนอืมเพิ่นอันหมายถึงว่าเพิ่นเอาดินในนี้เึิ่นไปอันนั้นปันไปปั่นเป็นเห็ดเต้าหันบ่เมนอืมอืมอืออ่าไม่อันน่ะลากหัวเรามีแต่ตอตไม่จิกเขาบเห็นเห็ดปันบดเนาะอื้ขน่อยเห็ดบดเนาะไป

น้เาเมืองใครนี่นี่ยปท่านดูพี่นงปลาคุณปลานี่มันกำลังเลอมขึ้นมากินอืมอมามาดูลำเงินปลายังปลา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 คอปลานิ่งปลาปลาปลากินหยาบ่มีบ่ กินหนะอืมแหลกบ่มีสิไม่บ่จักป์กเกแหละอืมเออมีเห็นเห็นมันถือกันนล่ะมู่นะถือมอ่วงบ่เออถือยื้ัทงนี่ไลทงตปนะาน่มาปอม่าปอยป่าเองก็มาปอย ล่มเบิดนี่ประมาณประมาณชิบสาวธงชิบปลายนี่แหละแมนหากหได้เอากินขึ้นกินได้เลยเลต้อนเกี่ยวเข่าเนี่ย<อ>ไหนมือพอมึงมามือดาแห้งขาดกินอีกได้บักไลไลโตบักใหญ่ชำมีหันช้ำต<า>่อเออสีดูพี่น้องผู้ผู้ปลายูน้องฮาน่ะบ่มีปลาฮะบ่มีแล้วบ่ได้กพอ โอาไม่เต็สิอยู่ไหอยู่หน้าป็นจังไงงวนอยู่บ่ง่วนนี่เอาอยู่เข่าบ้านอยู่บ่ง่วนนี่ขั้นขั้นบ่เอา,ขาเอาข่าได้撒เอาห้องเมือแล้วเขาไม่ใช่ด้วยอ๋อเขาลงก็เนาะแล้วสีขาดนมีอะแล้วกนอันนี้คือปีอยังไงนี่อันงบตัปลาอเอา้าได้เอ็น

ขึ้าขคืนนี่ลูกกิโลบดอดอกอกันยังบ่ป่าได้ยังไงข้างคืนเร้อออกมาเนาะอ๋อนี่คือน,น้องน้องคืนนอะน,นี่เอาห้ามแหวันใดนี่กินกินน้าน้ำกระไกะ่บ่น้อนีน่คนก็ล่างเขียวมากย <laughs> จะค้องนอง้องเพื่อนจ <c oughs> ะค้องน้องเพื่นเพรเพื่นไปตัดไมอยู่คุกมาทานนี่ทานนี่แล้วพีสาบานเขาเนาะเมื่อนาให้นาหน้าเลยก็ตัดไมยเหตทานพ่อทาน,นีนไดจักชอบเผาทานเลยในที่เราพ่อฮัซซาตโต้ไหมไหบอโลเมด่อเดจจกชอบเผาทานห้าชิบดาวไวตรงนี้ กระสอบพอได้ขายแต่เก,ก่าดราสอบแปดพันนอแต่เก่าเอ้าเพื่อนนั่นเป็นุกกี้เหล่ได้ขายสอบเป็นแปดพันสอบหาสิัเงินดเนหาสิพันเงนมันง่ายเอาขามาอินที่ยังเป็นอยู่บนนี่นั่นยังเลืออยู่ซ้หมาก อันนี้ที่นอนเพื้นเนาะอันน, <c oughs> นี้นี่นี่นี่ <c oughs> อยู่บา <c oughs> งอยู่บางนอนเพื้นเนาะนี่ไปใช่ที่น้องเขาเบิ่งแม่ต้องมไโดยนี่อยู่ไฮอยู่หน้าคือเกาเนาะพี่น้อง <c oughs> <c oughs> นี่น้องเพื่อนป้านี่ป้าปล่อยประมาณสิบส่าทุงปลา,า,าปากปลานิน่งปลากินเล็บปลากินหยา lá lại. Bái. Hả cút gì lo? Bản thân nó lông, còn làm ngân. là quế một. Phấn cút na phấn e anh nhỉ. Na cút cá chẽo e non. Na cá nông e. đen phấn. Song hú phi อะไรเนาะพี่น้องเนาะน,นี่เพราะตัวตัวไข่ปบอดอืาซับเลยพี่น้องนี่นะซับอีกเลยนี่จะกินตัวตัวซับอะไรไหมนนขี้เจี๊ยบขี้เจี๊ยบมึงพี่น้องไปเฮ้เดียตัวนึงนี่มันบสอนกันแกมพี่น้องไ้ขันหนา ตัวแม่ตัวเมียตื่นตืงนี้ก็ราว่าเพ่นเห็ดคั้วบุลึก โอ๊ตายนเปลี่ยนกันคุดนะพี่น้องเนาะเพื่อนนี้ยังวันดีคุดนักสิลองเบอร์มาตักเลิกจตัดตื้ เลิกแต่ละเงินมันเป็นบางโตบเห็นอยู่ดิการชิได้กินมีบ่อหนือเปล่าเฟิรนคุดมันเลิกเนาะุ่นผู้อยูุ่่นเห็นอะไรเด้อมันใหญ่เลยตัวนึงได้แล้วตัวแม่ตัวแม่ตัวหนึ่ง มี่ขั้วยนี่พี่น้องด้วขุดลานเลยขุดเถอะมันเป็นแน่นดินอันนะด้ดินอมหนานเลยนึแมนมันก็เลยเลือกนี่เถืงนเลยนะ mỗi người bà tương như vậy nè, à leo thì á leo được phụ nữ phụ nữ tương phun thân phun, là le, leo lai leo nè, cái gì thân mẹ tương lai tương phụ, tương lai thì nòng tương lai tương lai cụt tâm lắng lắm ní cả tàu thai anh phân nó tao nha y tàu đẹp anh tao ảnh phân tàu tàu lung liếp phân <laughs> <laughs> tìm níu mày níu mày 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 ลำน้อยลำร่ำ่งทำนี่แหละอือเอาวิธีอันเพิ่นเอาอันเห็ดข้าวต้าวนี่เพิ่นเห็ดยังไงเพิ่นตัดบอลรว่าเพิ่อนอือเพิ่นใช่อันตัดอ๋อเอาเดือยตัดนั่นบ่สอือพี่ก็เอาจักตัดอือหน้าเพิ่นก็เอาจักตัดอ่ะดิอือหน้าเพิ่อนกะหน้าเพิ่นก็เขากรบ่ได้งามบ่ได้พี่น้องต้อเฟื่องก็ตำตำต้ถ่านพี่น้อง ยังควันขมองขึนอยู่ดูเ่เป็นเนเผาทานวิธีสาวบ้านฮะแบบบันบานแล้วหายแล้วหน้าในบพรยงกะศเผาทานอาดทานเต้าหนึ่งประดับมึงเดี๋ยพี่น้องใหม่เป็นอาศัยทานเผาทานถอนพอดีน่อยได้พี่น้องเลยทอนทอน ไอปากระบายควัำออกเขอหมดเต่าเราใหญ่เน้อรำเงินใหญ่ที่ได้อยู่ประมาณ6ชิปจบเพราะว่าเอาไว้นี่เขินในนะก็เพื่อนออกน่ะยังอะทีชิปหรือว่าสามชิปนี่แหละเพราะว่าเต่ามันเพิ่นใหญ่ดิความหอนมันมีช่องหูเหรอ ฟังระบายอ่ามีมีพน,น,นอันผู้อะไรนนเนี่ยอมนี่ก็เบิดแล้วมันนี่สีพาเมื่ออะมันนี่อืมสักแซมนีแ้แหละพี่น้องเพราะมันคำแล้วเพิ่นกับสีพาเมื่ออะ้วมัน